สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SF Reporter ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยติดตามเนี่ยก็จะรู้ว่า SF Reporter ของเราเคยมีเมื่อนานมากแล้วก็คือ 2 ปีได้ แล้วมันก็หายไปเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ SF Reporter ของเรากลับมาแล้วค่ะ โดย SF Reporter ของเรานะคะ ก็จะเป็นรายการที่จะมาบอกเล่าข้อมูลข่าวสารต่างๆ กิจกรรมต่างๆ แล้วก็ความเคลื่อนไหวต่างๆ ภายในโรงเรียนของเราค่ะ โดยวันนี้นะคะดิฉันนางสาวนภพาเต็มจิตปลื้มหรือว่าเมยจะมาบอกกิจกรรมที่ได้เกิดขึ้นไปเมื่อเดือนมิถุนายนกันนะคะว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาโรงเรียนเรามีกิจกรรมอะไรบ้าง และแต่ละกิจกรรมเนี่ยเป็นอะไร ซึ่งมันเยอะมากๆทุกคนก็คือเมื่อเห็น list กิจกรรมแล้วคืองงมากว่าแบบโรงเรียนเราแบบกิจกรรมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพราะฉะนั้นนะคะก็เลยจะขออนุญาตอ่านสคริปต์จาก iPad นะคะเพราะว่าจำไม่ไหวจริงๆค่ะ มาเริ่มกันที่กิจกรรมแรกกันเลยนะคะ วันที่ 28 พฤษภาคม 2565 ท่านอธิการมารีหลุยพรเลิกงาม ได้นำคุณครูใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 และหัวหน้าฝ่ายไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์คณะภคินีเซนต์ปอลเดอชาร์ตณ โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมปฐมนิเทศคุณครูใหม่ในปีการศึกษานี้ค่ะ วันที่ 2 มิถุนายน 2565 นะคะ ฝ่ายกิจการนักเรียนจัดพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีท่านอธิการมารีหลุยพรฤกษ์งาม เป็นประธานในพิธี มีผู้แทนนักเรียนกล่าวบทอศิรวาท และปิดท้ายด้วยการที่ทุกคนร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา วันที่ 8 มิถุนายน 2565 กลุ่มสาระการงานอาชีพนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมประกวดจัดพานไหว้ครูขึ้น โดยก็จะมีตัวแทนนักเรียนนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-5 เนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อทำพานธูปเทียนและพานดอกไม้สำหรับพิธีไหว้ครูที่จะจัดขึ้นในวันถัดไปนั่นเองค่ะ โดยเมื่อก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ได้ไปร่วมกิจกรรมประกวดจัดพานดอกไม้แล้วก็พานธูปเทียน จะบอกว่าทุกคนคือทุ่มแรงกายและแรงใจมากทำเสร็จแล้วก็คือเวียนดอกไม้กันไปเป็นวันเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 9 มิถุนายน 2565 ฝ่ายกิจการนักเรียนและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ร่วมกันจัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2565 ด้วยชื่องานที่ว่าครูสร้างศิษย์ด้วยจิตเมตตานบน้อมวันทาพระคุณครูณสนามโรงเรียนเพื่อประวารณาตัวขอเป็นศิษย์ของคณะเซอร์และคุณครูค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะว่าวันไหว้ครูทีไรสไตล์เซนฟังก็จะมีแต่ความอบอุ่นนะคะ วันที่ 17 มิถุนายน 2565 แผนกปฐมวัยนะคะ มีการจัดกิจกรรมไหว้ครู โดยมีตัวแทนนักเรียนเนี่ยมอบพานไหว้ครูแก่ท่านอธิการ คณะเซอร์ และคุณครูทุกท่าน เพื่อให้เด็กๆทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการระลึกถึงพระคุณครู และนอกจากนี้นะคะ วันที่ 17 เนี่ยยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม Morning Brush Up นั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น Opening Show ของปีการศึกษา 2565 ค่ะ โดยกิจกรรม Morning Brush Up เนี่ยก็จะมีเพื่อฝึกทักษะการฟัง การพูดภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ฝึกความกล้าแสดงออกของเด็กๆค่ะ โดยครั้งนี้เนี่ยก็คือพี่ๆม.5 เนี่ยช่วยกันจัดช่วยกันทำนะคะ จะบอกว่าพี่ๆนะทุ่มเทกันหนักมาก ซ้อมกันตลอดนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัวทำผมเอยอะไรเอยให้เหมือนคนอินเดียเวอร์ เพราะว่าพี่ๆเนี่ยก็คืออยากให้โชว์เนี่ยออกมาให้ดีที่สุดนะคะทำให้น้องๆเนี่ยจดจำเป็นที่น่าจดจำก็เลยออกมาอลังแบบที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ 13 แล้วก็ 15 มิถุนายน 2565 มีกิจกรรมเสริมทักษะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับน้องๆนะคะ เนื่องจากว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งความหลากหลายทางเพศ หรือว่า Pride Month นั่นเองค่ะ ของกลุ่ม LGBTQIA+ ทางครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่กำลังสอนเนื้อหาเรื่องความเสมอภาคทางเพศ Gender Equality ก็ได้เล็งเห็นถึงโอกาสนะคะ ที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของกลุ่มชาว LGBTQIA+ และในเรื่องกฎหมายพื้นฐานที่ควรเท่าเทียมกัน รวมถึงการถูกคุกคามทางเพศ sexual harassment ในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รู้เท่าทัน แล้วก็เกิดทักษะการป้องกันการถูกคุกคามทางเพศนั่นเองค่ะ โดยทางโรงเรียนนะคะก็ได้มีการเชิญพี่ศิษย์เก่าของเราเนี่ยมาแบ่งปันความรู้ให้กับน้องๆในคาบเนตรนารี ที่ในปีนี้นะคะจะมีการเพิ่มเติมฝึกทักษะชีวิต ที่ควรจะมีติดตัวให้กับเนตรนารีทุกระดับชั้น ส่วนในหัวข้อที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะเป็นของพี่ม.2 และพี่ม.3 เพราะว่าเราเชื่อว่าสังคมในยุคปัจจุบันความหลากหลายทางเพศ ความเสมอภาคทางเพศ และการคุกคามทางเพศเป็นเรื่องที่นักเรียน และครูจะต้องรู้และเข้าใจค่ะ โดยวิทยากรที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับน้องๆในครั้งนี้นะคะ คือพี่ไหมนฤทัยตันสุกเกษม เจ้าของโปรเจกต์ Girls Not Object นั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมใหม่ที่น่าสนใจมากๆ และก็รู้สึกเสียดายมากที่ไม่ได้มีโอกาสเข้าร่วมนะคะ เพราะว่าต้องยอมรับว่าในยุคของเมยเนี่ย คือเรื่องความหลากหลายทางเพศหรือความเสมอภาคอะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อยเปิดกว้างเท่าตอนนี้เนาะ ซึ่งการที่โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมแบ่งปันความรู้อย่างนี้ให้กับน้องๆถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าภูมิใจจริงๆค่ะ ต่อมานะคะ พิธีมอบรางวัลเรียนดีประพฤติดีและน้ำใจดีปีการศึกษา 2563 ถึง 2564 โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสซาเวียร์คอนแวนต์วันที่ 18 มิถุนายน 2565 ค่ะ เนื่องในวันสุนทรภู่นะคะ ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ได้จัดกิจกรรม ครูกรอนสอนภาษาขึ้น ในวันที่ 20-24 มิถุนายน 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประวัติ และผลงานของท่านสุนทรภู่ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาทักษะในการฟัง พูด อ่าน และเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้อง ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ตามฐานต่างๆนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยได้รับทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกสนานไปพร้อมๆกันค่ะ วันที่ 23 มิถุนายน 2565 นะคะ ได้มีพิธีมอบรางวัลให้แก่คนเก่งเซนฟรังค่ะ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ทางโรงเรียนเนี่ยก็ขอแสดงความชื่นชมและความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ วันที่ 24-26 มิถุนายน 2565 นักเรียนคาทอลิกชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าเงียบฟื้นฟูจิตใจ โดยเริ่มจากพิธีบูชาขอบพระคุณ เยี่ยมแบ่งปันความสุขกับน้องๆ ที่บ้านคามิเลียนเพื่อคนพิการลาดกระบัง และร่วมสวดสายประคำที่วัดแม่พระเมืองลูนหัวตะเข้ จากนั้นนะคะก็เดินทางต่อไปยังบ้านพักฟื้นฟูจิตใจซาเลเซียน หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมภาวนาเทเซ่กิจกรรมไตร่ตรอง เพิ่มพูนความสัมพันธ์กับพระเจ้า และทัศนคติที่ดีในการดำเนินชีวิตมากขึ้นค่ะ วันที่ 27 มิถุนายน 2565 โรงเรียนจัดประชุมคณะกรรมการบริหารโรงเรียน ประกอบด้วยผู้อำนวยการผู้ทรงคุณวุฒิจากองค์กรภายนอก ตัวแทนผู้ปกครอง ตัวแทนครู เพื่อร่วมแสดงความคิดเห็น เสนอแนะ และให้ความเห็นชอบเกี่ยวกับนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียน ปีการศึกษา 2565 ค่ะ วันที่ 28 มิถุนายน 2565 งานอภิบาลและแพร่ธรรม ได้จัดให้นักเรียนคาทอลิกระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 5 รับศีลอภัยบาป ณ หอประชุมโรงเรียน เพื่อเป็นการเตรียมจิตใจสำหรับการร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ในวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายน 2565 วันที่ 27 มิถุนายน ถึง 8 กรกฎาคม 2565 นะคะ ฝ่ายวิชาการมีการจัดกิจกรรม Lively Learning Playground ซึ่งเป็นกิจกรรมเนี่ยที่มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงพักกลางวัน เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ โดยเปลี่ยนสนามวิ่งเล่นเนี่ยเป็นสนามแห่งการเรียนรู้ ผ่านกิจกรรมจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ อาทิคณิตศาสตร์ ภาษาไทย สังคมศึกษา วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ วันที่ 30 มิถุนายน 2565 งานอภิบาลและแพร่ธรรมได้จัดพิธีบูชาขอบพระคุณสมโภชนักบุญเปโตร และนักบุญเปาโล ณ หอประชุมโรงเรียน เพื่อเป็นการเทิดเกียรติท่านนักบุญ และขอพระพรสำหรับคณะเซอร์ คุณครู นักเรียน และบุคลากรทุกฝ่าย โดยมีคุณพ่อทวีศักดิ์กิจเจริญ เป็นเจ้าอาวาส และกิจกรรมสุดท้ายนะคะ วันที่ 30 มิถุนายน 2565 เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตดุสิตเนี่ยได้มีการเข้ามาเยี่ยมเยียน และตรวจสภาพการสุขาภิบาลอาหาร รวมถึงเครื่องดื่ม และตรวจลูกน้ำยุงลายภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานและความปลอดภัยด้านสุขอนามัยของนักเรียน คุณครู และบุคลากรทุกคนค่ะ กิจกรรมเยอะมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ทุกคนคงสงสัยกันว่ากิจกรรมเยอะขนาดนี้แล้วไม่ห่วงเรื่องโควิดหรอ จะบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยตระหนักแล้วก็เล็งเห็นว่าน้องอนุบาลเนี่ยยังไม่ได้รับวัคซีนกัน ดังนั้นนะคะจึงมีการติดตั้ง SCG by Ionization Air Purifier ซึ่งจะช่วยกำจัดเชื้อโรคนะคะ รวมถึงไวรัสตระกูลโคโรนาได้สูงสุดถึง 99% ลดฝุ่นขนาดเล็ก PM 10 ถึง 2.5 ลดกลิ่นสารระเหยและกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ ทางนี้เนี่ยก็เพื่อให้น้องๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง ปราศจากเชื้อโรค แล้วก็ลดความเสี่ยงในการติดโควิดด้วยค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เดือนหน้าหรือเดือนต่อๆไปเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ต้องรอติดตามนะคะ ดังนั้นก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เมื่อขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ